สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้จริงเรื่องดวงของตักศิลาโหราชแนลนะครับ ซึ่งเป็นของสถาบันพัฒนาวิชาโหราศาสตร์ตักศิลาโหรา เราเป็นสถาบันที่สอนวิชาโหราศาสตร์ และตอนนี้เราก็ได้ มีมูลนิธิเป็นของเราเองแล้วนะฮะ ก็จะเป็นมูลนิธิ เราก็ทำช่วยเหลือสังคมตลอดมานะครับ เช่นในการที่เรา มีการ เอา มา มาให้ทาน หรือพูดง่ายๆเอาของมาแจกให้กับชาวบ้าน ที่ยากไร้นะฮะให้ทุนการศึกษา กับ เด็กที่ยากไร้ขาดโอกาส เราก็ให้ทุนเราก็มอบทุนกัน ให้กันเป็นประจำ มีการแจก ของ เครื่องอุปโภคบริโภคให้เป็นประจำทุกเดือนอยู่แล้วนะฮะเราก็ทำของเราตลอดทำบุญทอดกฐินทอดผ้าป่าเราก็ทำของเรานะฮะเราก็เราก็มุ่งไปทางด้านบำรุงพระศาสนาด้วยนะฮะ ผมสอนวิชาโหราศาสตร์ ไทยประยุกต์ และวิชาสัตตเลขานพเคราะห์ ในเดือนนี้ ในเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเริ่มเปิดวิชาหัตถศาสตร์ และ ก็ไปสอนวิชา ไพ่ทาโร่ นะฮะ คือไพ่ยิปซีนะครับก็สอนด้วยคือก็ เราก็เอาตำนานของเทพเจ้าของกรีกมาบันทึกเอาไว้แล้วเขียนไว้แล้วสอนให้รู้ว่าเทพเจ้าของกรีกแต่ละองค์นั้น เขามีความหมายอย่างไร มีพฤติกรรมอย่างไรอันนี้ก็คือลักษณะของ ราศีต่างๆเพราะเทพของกรีก โบราณนั้นมีอยู่ สิบสององค์ซึ่งอยู่ในปราสาทเทพบิดรหรือเทพกรนำของ ของกรีกเขาเนี่ยสิบสององค์ นะครับแบ่งออกเป็นสองเพศคือทั้งเพศหญิงเพศชายเพศหญิงสิบสององค์นะครับเท่ากับเหมือนกับสิบสองราศี ราศีทั้งสิบสองเนี่ยแบ่งออกมาเป็นราศีเพศชายและเพศหญิงนะครับแบ่งแบ่งสองเพศนะครับตรงนี้ก็สอน ส่วนวิชาโหราศาสตร์ไทยประยุกต์นั้นเป็นการเอาวิชาโหราศาสตร์ไทยโบราณ ดั้งเดิมจากอาจารย์คณาจารย์หลายท่านรวบรวมมานะครับไม่ใช่วิชาของผม เพียงว่าผมไปศึกษาแล้วรวบรวบรวมเอามา เอามาใช้แล้วก็ไป เอาของหลักวิชาโหราศาสตร์สากลมารวมด้วยรวมทั้งวิชาของ อินเดีย วิชาของอินเดียเนี่ยเขาดูไปถึงครึ่งองศานะฮะ ของของจีนเนี่ยเขาดูสามร้อยหกองศาสามร้อยหกสิบองศาแต่ของอินเดียเขาดูไปถึงครึ่งองศาเท่ากับว่ามีเรื่องราวอยู่เจ็ดร้อยยี่สิบเรื่องราวของอินเดียนะฮะดูตั้งแต่ครึ่งองศา ครึ่งครึ่งองศาแรก ของราศี เลขคู่เลขคี่เลขคู่และครึ่งราศีหลังของราศีเลขคู่อย่างนี้เลขคู่เลขคี่อย่างนี้ราศีหน้าราศีหลังอย่างนี้ เป็นเป็นเรื่องของศาสตร์ของอินเดียเขาจะบอกถึงอะไรอะไรเพราะนั้นศาสตร์ของอินเดียเขามีรายละเอียดมาก ก็สามารถถ่ายลงในรายละเอียดลึกมากนะฮะผมก็เอามาใช้ร่วมกันนะฮะในการสอนลูกศิษย์ และหลักตรงนี้แหละที่ผมเอามาหาดวงดาวอะไรที่เป็นดาวดีที่มาเป็นเลขเด็ดในการที่ผมจะไปซื้อลอตเตอรี่ของผม ผมเรียนย้ำทุกครั้งนะว่าผมไม่เล่นหวย ชีวิตผมไม่เล่นหวยเลยนะฮะผมไม่เล่นผมไม่แทงหวยผมไม่สนับสนุน การพนันประเภทนี้ ผมซื้อลอตเตอรี่ของ สำนักงานสลากกินแบ่ง ของรัฐบาลนะฮะ พอสนับสนุนอย่างน้อยก็เงินได้เข้าคลัง และทางทางกองสลากก็ท่านก็ได้เอาเงินจำนวนเนี้ยเงินส่วนต่างที่กำไรเนี่ยก็มาช่วยเหลือสังคมตรงนี้เราสนับสนุนนะครับผมไม่ให้หวยนะฮะ ผมเรียนตรงว่าผมไม่ให้หวยใครผมเพียงแต่เล่าให้ฟังว่าผมชอบเลขอะไรแล้วผมจะซื้อเลขอะไรเท่านั้นอย่างวันนี้ผมว่าพิจารณาดวงโลก และดวงเมืองในวันที่หนึ่งสิงหาคมซึ่งตรงกับวันเสาร์ ขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้า ก็เรียนนิดนึงว่า ผมใช้หลักวิชาโหราศาสตร์ในการดูเรื่องวันเกิด ผมเกิดขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้า เพราะนั้น ไม่ว่าจะเป็นวันอะไรวันที่เท่าไหร่ก็ตามก็คือวันเกิดผมในวันขึ้นสิบสองค่ำเดือนเก้า คราวนี้มาตรงกับวัน ที่หนึ่งสิงหาคมเป็นวันเสาร์นะครับก็ถือว่าวันที่หนึ่งสิงหาคมเป็นวันเสาร์นี่ จะให้คุณบอกผมไหมที่ผมจะซื้อลอตเตอรี่ผมจะถูกวันที่หนึ่งเขาบ้างไหมเนี่ยนะฮะก็จะต้องดูแล้วก็มาดู ดวงโลกในวันนั้น เราก็จะเห็นดาวต่างๆที่ผมทำเอาไว้ตรงนี้นะฮะ เนี่ยมันมีมีหลักของเขาอยู่อย่างในคลิปก่อนหน้านี้ผมก็พูดถึงว่าราศีอะไรที่จะมีโชคเพราะฉะนั้นเราก็จะจับดาวออกมาเรียงกันไว้ทีละตัวก่อนนะครับก็เป็นแนวของผม สำหรับในวันที่หนึ่งสิงหาคมนั้นผมเห็นดวงดาวที่เด่นๆที่ผมจะต้องไปซื้อลอตเตอรี่ ไว้ก่อนเลยเนี่ยผมอัด รายการเสร็จนี่ผมจะไปต้องไปเดินเดินดู เพราะว่าผมอัดไว้ก่อนผมอัดในวันที่สิบเก้ากรกฎาคม ลอตเตอรี่คงยังไม่วางขายผมจะไปซื้อแถวแถวสี่แยกคอกวัว เรามาดูเลขกันก่อนเลยนะ ก็ยังติดใจ ดาวจันทร์อยู่เพราะดาวจันทร์มาอยู่ตรงนี้ยืนตำแหน่งที่ดีแล้วดาวจันทร์ก็มาทับลัคนาผมด้วย และเป็นวันเกิดผมเนี่ยดาวจันทร์มาทับแล้วผมว่าผมจะมีโชคนะจะมีโชคเกี่ยวกับอะไรอ่ะ เออ เนี่ย และดาวพุธสี่ในวันนั้นก็ดีเหลือเกิน ดาวพุธสี่อยู่ในราศีมิถุนเป็นเกษตร และมีจุดที่ดีส่วนในศาสตร์ของผมก็คือ ศาสตร์ จัตตเลขานุปเคราะห์ดาวพุธสี่ ก็ถึงจะอยู่ในตำแหน่งที่เป็นประแต่ก็ไม่ไม่เสียหายอะไรนะฮะก็ยังดูดีอยู่ นะครับ อ๋อ ผิดไปดาวพุธสี่ผมต้องมาวางไว้ตรงนี้นะฮะอันนี้ อันนี้ เอาดาวพระ ดาวเสาร์คือวันเสาร์เอาดาวเสาร์มาใส่ไว้คู่กับสอง กับเจ็ดกับสอง คู่นี้ เมื่องวดที่แล้วผมบอกว่าสองกับหก พบกันตกใจ ก็จับมาไว้คู่กัน เหตุผลเจ็ดสองและเก้าหกรวมเป็นสิบห้าเป็นกำลังของดาวจันทร์ ก็จะมีผลนะฮะ ดาวสี่เจ็ดสี่ คู่นี้เป็น คู่สมพล เป็นคู่สมพลและเป็นคู่ธาตุด้วยกันทั้งธาตุลมและธาตุดิน ดาวพุธสี่เป็นคู่สมพลเป็นคู่ธาตุ ตรงกับวันเกิดผม ผมเกิดวันผมเกิดในพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ก็ขอเอาเคล็ดหน่อย ไม่เคยทำมานานแล้วแต่ว่าผมก็ซื้อผมตลอดเนี่ยสี่แปดเก้าเนี่ยแต่คราวนี้เอาให้มันเหมาะเหม็งไปเลยนะฮะ รวมละสิบสอง ยี่สิบเอ็ด รวมได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดในดีนะเป็นกำลังของดาวศุกร์ <coughs> นี่เพจให้คุณ เก้ากับ หก ตีต่อกัน เป็นสิบห้า แต่ยังเหลืออีกหนึ่งดวง ดวงนี้ถึงจะถอยหลังอยู่ในราศีธนูแต่เขาเป็นเกษตร และอยู่คู่กันด้วย กับสอง ก็จับมาไว้ซะด้วยกัน นะ แล้วมัน ลึกๆโดยเซนส์ของผมผมภาพ แปดยังจะอยู่อีกนะอาจจะเป็นแปดสองแปดห้าอะไรพวกนี้นะแปดเก้าแปดสี่อะไรพวกนี้ ตัวแปดที่จริงน่าจะเป็นตัวเด่นแต่ที่ผมตั้งใจว่าจะทำอย่างนี้ความจริงผมจะควรเอาไว้ตรงกลาง นะฮะ ก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ประมาณนี้นะ ทบทวนให้ดูอีกทีนะฮะว่า ห้าสองแปด เจ็ดสองหก สี่แปดเก้าสี่แปดเก้านี่พศเกิดผมผมก็ตั้งใจจะซื้อของผมผมจะซื้อเลขกลุ่มพวกนี้แหละไม่หนีไปไหนนะฮะ แล้วก็ อาจจะทิ้งๆว่าก็คือเนี่ยเป็นห้าสองเก้าก็ได้หรือเจ็ดสองเก้าก็ยังได้นะฮะเนี่ยสองห้า สองสี่ก็ได้ สี่เดิมเนี่ยผมวางไว้ที่สี่สองหกนะฮะ ผมจัดของผมไว้ทีนี้พอมาดูว่าอ๋อมันตรงกับวันเกิดผมก็เลยเอาตรงนี้มาใส่ ที่จริงเป็นเป็นตัวเลขที่ผมวางไว้แต่แต่แรกแล้วนะสี่สองหก เจ็ดสองสี่เนี่ยอย่างนี้ผมก็ผมเริ่มต้นนะผมคิดที่ตรงนี้เลยเจ็ดสองสี่ผมจับเลขตรงนี้มานะฮะแล้วเอาหกเนี่ยทีนี้มันจะเยอะไปมันจะใหญ่ไป เนี่ยมันเลขวนตัวหนักมันใหญ่เกินผมก็เลยแมวเปลี่ยนดีกว่าเอาตัวนี้มาใส่ แล้วว่าสองกับหกมันสวย คู่นี้มันสวยงามมากมันยังไม่หนีไปไหนห้าเขาก็ดูดีแล้วก็คู่กับสองด้วยเนี่ยอย่างเนี้ยเราก็จะซื้อเนี่ยห้าสองสองห้าเนี่ยผมจะซื้อของเนี้ยแปดสองห้าห้าสองแปดอะไรอย่างเงี้ย เจ็ดสองหก เจ็ดสองสี่ อะไรก็ซื้อผมวนๆอยู่แถวๆเนี้ย นะแต่กลุ่มเลขพวกนี้ที่หลักๆสามชุดนี้ผมเอาแน่นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอให้ทุกคนโชคดีนะฮะ ก็ให้แล้วเข้ามางวดที่แล้วก็ ผมพูดเอาไว้ว่า ออกวันพฤหัสนะ เลือกสองดีสองกับหกมันเจอกันดีแต่ว่าออกวันพฤหัสเป็นดาวห้าและเดือนแปด เมื่อเป็นเดือนแปดเดือนแปดเป็นตัวเลขของดาว ดาวราหูแปด ก็ดีนะครับแล้วก็เป็นเลขมงคลนะฮะหกแปด สองแปดอะไรพวกนี้เป็นเลขมงคลด้วยก็เลยก็เลยออกมาตามนั้นทั้งบนทั้งล่างก็มีลูกศิษย์ถูกก็โอนค่ากาแฟมาให้ก็ขอบพระคุณนะฮะก็ขอบพระคุณว่า ขอให้ทุกคน มีโชคมีลาภ หมายเลขโทรศัพท์ของผมนะครับ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เก้า อันนี้เป็น ไอ ดี ไลน์ ด้วยนะใครที่อยากได้อะไรเป็นกรณีพิเศษ อย่างเช่นใกล้ๆวันอย่าไปหาหาซื้อลอตเตอรี่ให้มันใกล้เคียงเนี่ย เอาทางไลน์เข้ามาหาผมเลยนะครับเป็นส่วนตัวนะฮะแล้วเราจะได้คุยกันทางไลน์นะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะขอบพระคุณที่ได้ติดตามเราตลอดมานะฮะขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณมากครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ